ข้าราชการไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดระดับไหนมีหน้าที่อย่างไรล้วนแต่มีส่วนสำคัญอยู่ในงานของแผ่นดินทั้งสิ้น ทุกคนจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลังความสามารถ ด้วยอุดมคติด้วยความเข้มแข็งเสียสละและระมัดระวังให้การทุกอย่างในหน้าที่เป็นไปอย่างถูกต้องเที่ยงตรง ด้วยความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอว่าการปฏิบัติตัวปฏิบัติงานของตนมีผลเกี่ยวเนื่องถึงสุขทุกข์ของประชาชน ตลอดจนความเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงของประเทศชาติ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานไว้เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ปุ๋ยศักดิ์สยามส่งเสริมเกษตรกรไทยฉลาดใช้ ปุ๋ยศักดิ์สยามปุ๋ยดีมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่คุยข่าวเช้าวันหยุด หกนาฬิกาสิบห้า นาทีทั้งเสาร์และอาทิตย์เช้านี้อยู่กับน้องกิฟโชติรสสมบูรณ์และดิฉันศิริยาเขื่องศิริกุลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ยาเช้านี้นะคะฝนตกชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะคะที่รับชมผ่านทางไทยทีวี
ค่ะ
Global Network หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้กันด้วยเรื่องราวของการคืนความสุขของคนในชาติ เมื่อวานคืนความสุขจริงๆ คสช.ขยับเวลาเป็น
ใช่ค่ะ
สองทุ่มสิบห้า นาทีเพื่อให้ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลนะคะ เรื่องราวเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะ หัวหน้าคสช.ก็ได้มีการขอความร่วมมือผู้ประกอบการธุรกิจบอกว่าให้ลดผลประโยชน์ส่วนตัว เพื่อที่จะดูแลคนที่มีรายได้น้อยเพราะว่าขณะนี้นั้นประเทศชาติของเรากำลังเผชิญกับปัจจัยเสี่ยงในหลายๆด้านค่ะไปชมภาพบรรยากาศนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะได้กล่าวในรายการคืนความสุขให้คนในชาติว่าเศรษฐกิจของประเทศนั้นยังคงมีปัจจัยเสี่ยงในปัญหาเศรษฐกิจโลกการสู้รบในหลายประเทศและก็สภาพภูมิอากาศดังนั้นจึงจะต้องขอความร่วมมือทุกภาคส่วนค่ะโดยเฉพาะภาคเอกชนนักธุรกิจพ่อค้าช่วยกันดูแลปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ประสบกับปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำสินค้ามีราคาแพงก็เลยทำให้ค่าครองชีพของประชาชนนั้นเพิ่มสูงขึ้นขณะนี้ได้มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์และกรุงเทพมหานครจัดโครงการร้านอาหารราคาถูกแก่ประชาชนพร้อมกับมีการเตรียมขยายไปยังหัวเมืองต่างๆทั่วประเทศนะคะที่สำคัญทุกคนจะต้องช่วยกันระดมความคิดเห็น ทำอย่างไรดีเพื่อนำพาประเทศชาติให้อยู่รอดท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ผันผวนแบบนี้พร้อมกันก็มีการย้ำถึงการเบิกจ่ายงบประมาณของรัฐวิสาหกิจว่าจะต้องโปร่งใสชัดเจนสำหรับโครงการขนาดเล็กที่ใช้งบประมาณน้อยก็สามารถเร่งรัดเบิกจ่ายได้ในทันทีเพื่อให้เม็ดเงินนั้นกระจายเข้าสู่ระบบไปถึงมือชาวบ้านให้เร็วขึ้นค่ะ
ค่ะส่วนบรรยากาศนะคะการพบปะหารือกันระหว่างหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติกับนักลงทุนต่างประเทศเมื่อวานนี้ค่ะพลอากาศเอกประจินจันตองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.เปิดเผยว่านักลงทุนต่างประเทศเริ่มมีความเชื่อมั่นต่อแนวทางของคสช.มากขึ้นหลังได้รับฟังแผนรถแมพนะคะทางเศรษฐกิจจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.รวมถึงแนวทางการสร้างความปรองดองและความยุติธรรมความขัดแย้งภายในประเทศของคสช.เชื่อว่าจากนี้ไปนักลงทุนต่างชาติทั้งเก่าและใหม่ค่ะจะกลับมาลงทุนในไทยเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะนักลงทุนจากสหรัฐภายใต้การดูแลของคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ นะคะขณะที่คสช.จะ